กศน.อำเภอห้วยผึ้ง ขอรายงานผลการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัดร่วมของส่วนราชการ หน่วยงานราชการและสถานศึกษา สังกัดกระทรวงศึกษาธิการในจังหวัดกาฬสินธุ์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังต่อไปนี้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง สถานศึกษามีแนวทางการปฏิบัติงาน Best Practice ในการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน กศน.อำเภอห้วยผึ้ง ได้ผ่านการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา จากกระทรวงศึกษาธิการ ด้านการบริหารจัดการ กศน.อำเภอห้วยผึ้ง มีการประชุมวางแผนกับคณะกรรมการสถานศึกษา บุคลากรผู้เกี่ยวข้องของสถานศึกษา มีการจัดทำแผนโครงการและกิจกรรม ที่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และจัดสรรทรัพยากรสนับสนุน การดำเนินงานตามแผนกิจกรรมและโครงการ มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศติดตามผลการปฏิบัติงานของสถานศึกษา เพื่อนำผลการนิเทศติดตามกิจกรรมและโครงการ ไปปรับปรุงพัฒนาเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องและยั่งยืน ด้านกระบวนการ กศน.อำเภอห้วยผึ้ง ได้บูรณาการการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมให้ผู้เรียน เพื่อปลูกฝังให้กับผู้เรียนและประชาชน ผ่านกิจกรรมและโครงการดังต่อไปนี้ จัดกิจกรรมโครงการศึกษาดูงานศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ณ ศูนย์ศึกษาพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร จัดกิจกรรมโครงการจัดซื้อสื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านทักษะการเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล โดยมีวัตถุประสงค์ให้นักศึกษากศน.อำเภอห้วยผึ้ง มีทักษะความรู้ความเข้าใจตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านผลลัพธ์ กศน.อำเภอห้วยผึ้ง เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา จากกระทรวงศึกษาธิการ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปีปัจจุบัน สาม ปีอย่างต่อเนื่อง มีการบริหารจัดการตามแผนกิจกรรมและโครงการ โดยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาส่งเสริมให้กับผู้เรียน มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ส่งผลให้ผู้เรียนและคณะครูบุคลากรกศน.อำเภอห้วยผึ้ง นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นวิทยากรในการขยายผล ร่วมกันกับกศน.อำเภอทั้ง สิบแปด แห่ง ตัวชี้วัดที่ สาม ระดับความสำเร็จในการน้อมนำพระราโชบายด้านการศึกษาของรัชกาลที่ สิบ มาจัดการศึกษาให้ผู้เรียนสามารถนำประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน ด้านการบริหารจัดการ กศน.อำเภอห้วยผึ้ง มีการนำนโยบายน้อมนำพระราชโชบายด้านการศึกษาของรัชกาลที่ สิบ การศึกษามุ่งสร้างพื้นฐานให้กับผู้เรียนสี่ด้าน ด้านที่หนึ่ง ทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ด้านที่สอง พื้นฐานชีวิตที่มั่นคง ด้านที่สาม มีงานทำ มีอาชีพ ด้านที่สี่ เป็นพลเมืองที่ดี จัดกระบวนการเรียนรู้และอาการในแผนการปฏิบัติงานประจำปี มีการประชุมคณะครูและบุคลากร ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาองค์กรชุมชน การดำเนินงาน โดยการจัดสรรทรัพยากร พร้อมทั้งสนับสนุนในการดำเนินงานตามแผนและนโยบายที่ครอบคลุมทุกหน่วยงาน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการในการติดตามผลการปฏิบัติงาน ด้านกระบวนการ บุคลากรในสถานศึกษา ปฏิบัติตนและน้อมนำพระราชโชบายด้านการศึกษาของรัชกาลที่ สิบ มาจัดการศึกษา โดยมีการออกแบบให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์และเป้าหมาย เชื่อมโยงกับสถานศึกษาในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการดำเนินชีวิต และการปฏิบัติงานตามภารกิจงาน ตามพระราชโชบายด้านการศึกษาของรัชกาลที่ สิบ ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันกีฬาเปตองประเภทนักศึกษาชายในสถานศึกษา มีการขยายผลและเผยแพร่ต้นแบบการดำเนินชีวิตและการปฏิบัติตามภารกิจหน้าที่ของบุคลากรตามพระราชโชบายด้านการศึกษาของรัชกาลที่ สิบ ที่มีอยู่อย่างเหมาะสม ตัวชี้วัดที่สี่ สถานศึกษาในการสร้างเครือข่ายความร่วมมือ ด้านการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมขนบประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์และสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น รวมทั้งนำเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาต่อยอดให้เกิดความยั่งยืน ด้านการบริหารจัดการ มีการจัดทำแผนกิจกรรมและโครงการ เพื่อส่งเสริมความร่วมมือในการพัฒนาสร้างภาคีเครือข่าย มีการประชุมคณะกรรมการศึกษา รวมทั้งการประชุมร่วมกันกับหน่วยงานราชการในพื้นที่ พร้อมทั้งมีการติดตามผลการดำเนินงาน เพื่อนำข้อมูลพื้นฐานมาใช้ในการบริหารจัดการร่วมกันกับภาคีเครือข่ายต่อไป ด้านกระบวนการ มีการประสานงานร่วมกันกับหน่วยงานราชการในพื้นที่ มีการลงพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน มีการจัดกิจกรรมร่วมกันกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ อาทิเช่น งานพระราชพิธี และกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติต่างๆ งานตักบาตรทำบุญ บุญกุมข้าว ร่วมงานภูมิปัญญาท้องถิ่นและแหล่งเรียนรู้ต่างๆ มีการจัดกิจกรรมร่วมกันกับหน่วยงานในพื้นที่อำเภอห้วยผึ้ง ทั้งกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ร่วมกันกับโรงเรียนบ้านห้วยผึ้ง เทศบาลตำบลนิคมห้วยผึ้ง โรงเรียนผู้สูงอายุ พร้อมทั้งมีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร ผ่านระบบเว็บไซต์กศน.อำเภอห้วยผึ้ง และห้องสมุดประชาชนอำเภอห้วยผึ้ง เพื่อประชาสัมพันธ์การจัดกิจกรรมและโครงการ ด้านผลลัพธ์ กศน.อำเภอห้วยผึ้ง ได้รับเลือกในการศึกษาดูงานจากหน่วยงานราชการต่างๆ อาทิเช่น กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุด โดยนักเรียนจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เข้าร่วมในการจัดกิจกรรมและการเรียนรู้ นักเรียนจากโรงเรียนบ้านห้วยผึ้ง ศึกษาดูงานในการสืบค้นสารสนเทศห้องสมุด สาม มีการเข้าร่วมศึกษาดูงานจากอบต.ห้วยขวาง จังหวัดบึงกาฬ เพื่อเข้าร่วมศึกษาศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน การแปรรูปข้าวเกรียบสมุนไพร กศน.ตำบลไข่นุน ตัวชี้วัดที่ ห้า สถานศึกษามีวิธีการปฏิบัติงาน Best Practice ในด้านอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ขนบประเพณี ที่เป็นเอกลักษณ์ และสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นของจังหวัดกาฬสินธุ์ ด้านการบริหารจัดการ กศน.อำเภอห้วยผึ้ง มีการประชุมวางแผนการจัดกิจกรรมและโครงการ พร้อมทั้งมีการแต่งตั้งคณะกรรมการผู้รับผิดชอบ ร่วมการประชุมกับคณะกรรมการสถานศึกษา มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรมไทย มีการกำหนดคณะครูและผู้เรียนให้สวมใส่ชุดท้องถิ่น และมีการส่งเสริมสนับสนุนผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมสืบสานอนุรักษ์ประเพณีท้องถิ่น ร่วมกันกับชุมชน เช่น ประเพณีตักบาตรทำบุญกุมข้าว คณะครูลงพื้นที่ในการศึกษาความต้องการเรียนของกลุ่มอาชีพที่ต้องการ เพื่อส่งเสริมให้ผู้ปกครอง องค์กรและชุมชน มีส่วนร่วมในการวางแผนการจัดกิจกรรมและโครงการ ด้านกระบวนการ กศน.อำเภอห้วยผึ้ง มีการออกแบบและบูรณาการการจัดการเรียนรู้ ด้านอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมขนบประเพณี เป็นการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจเรื่องวัฒนธรรมไทย ทั้งนี้ กศน.อำเภอห้วยผึ้ง ยังมีการส่งเสริมการจัดกิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรการทอผ้าพื้นเมือง และหลักสูตรการตัดเย็บเสื้อผ้า เพื่อส่งเสริมอาชีพ และการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้านผลลัพธ์ กศน.อำเภอห้วยผึ้ง มีการส่งเสริมและสนับสนุน การจัดตั้งกลุ่มการทอผ้าโบราณลายพื้นเมือง บ้านอุปรีหมู่ที่สาม จากการดำเนินงานและการส่งเสริมสนับสนุน ทั้งงบประมาณทรัพยากรและบุคลากรที่เข้าร่วมดำเนินการกับชุมชน ส่งผลให้กลุ่มอาชีพการทอผ้าลายพื้นเมือง ได้มีการจัดแสดงผ้าในงานนิทรรศการผลิตภัณฑ์ที่เป็นเลิศ การทอผ้าพื้นเมืองของสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ และยังได้รับรางวัลคัดเลือกเป็นผลิตภัณฑ์พื้นถิ่นระดับสองดาว ตัวชี้วัดที่ หก สถานศึกษาที่ปลอดยาเสพติด ด้านบริหารจัดการ กศน.อำเภอห้วยผึ้ง มีการประชุมวางแผนงาน และโครงการกิจกรรม ที่ส่งเสริมให้สถานศึกษาปลอดยาเสพติด และผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีการวางแผนโครงการประจำปีทุกปี มีการประชุมคณะครูและบุคลากร มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา กำหนดให้มีกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิตที่เกี่ยวข้องกับการรณรงค์สถานศึกษาปลอดยาเสพติด ด้านกระบวนการ มีการจัดกิจกรรมโครงการพัฒนาทักษะชีวิต วัยรุ่นวัยใสห่างไกลยาเสพติดให้กับผู้เรียนกศน.อำเภอห้วยผึ้ง มีการสอดแทรกข้อมูล เพื่อเป็นการสร้างความเข้าใจในเรื่องความอันตรายของยาเสพติด ในกระบวนการจัดการเรียนการสอนและการพบกลุ่ม ผู้บริหาร ข้าราชการครูและบุคลากร กศน.อำเภอห้วยผึ้ง เข้าร่วมการตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะ โดยกศน.อำเภอห้วยผึ้ง พบว่าคณะครูและบุคลากรไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติด มีการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ว่าด้วยเรื่องสถานศึกษาปลอดยาเสพติดและอบายมุข การทำ เอ็ม โอ ยู เช่น สถานีตำรวจภูธรอำเภอห้วยผึ้ง สาธารณสุขอำเภอห้วยผึ้ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลทั้งห้าแห่ง มีการวัดและการประเมินผลการจัดกิจกรรม มีการติดตามผู้เรียน และรายงานผลการติดตามผู้เรียนให้ผู้บริหารทราบ เพื่อนำผลการดำเนินงานไปปรับปรุงในครั้งถัดไป ด้านผลลัพธ์ กศน.อำเภอห้วยผึ้ง ได้รับรางวัลใบเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอห้วยผึ้ง ได้ดำเนินงานส่งผลงานประกวดในระดับทอง